คนเลยเอาละฮะตอนนี้เรามีอีกหนึ่งไม่แต่ว่าไม่ใช่เบื้องหลังสินะมีหนึ่งศิลปินที่เขากำลังจะมีเพลงเหมือนกันนั่นก็คือน้องเต๋านั่นเองครับเต๋า
ค่ะ ค่ะ
AF8 หรือว่าเต๋าเศรษฐพงศ์พอเพียงใช่ไหมเพียงพอเพียงเพียงพอเพียงพออะไรนะเต๋า
น้องเต่าโอโม่นะ น้องเต่าโอโม่นะ น้องเต่าโอโม่
โอ้ขาวจริงก็ไม่อยากจะเดินใกล้เลยเออนะฮะก็เต๋าเขามีเพลงนี่ไงอย่าทำให้รักใช่ไหมครับก็ เอ็ม วี ถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการตัดต่อแล้วเสร็จแล้วแน่นอนจะได้ดูกันในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามี teaser มาเรียกน้ำย่อยกันก่อน
เหรอเหรอ
อ่ามาดูว่าแบบเอ๊ะเรื่องเรา
โอโม่เปล่าโอโม่เปล่า
ก็เดี๋ยวนี้เขาทางทีมงานก็ drop แสง
ดอม
รู้สึกว่าแบบ
ไม่ใช่สิ
ดูแล้วแบบโอ้ยนี่มันรายการทรงเจ้าหรือเปล่าอะไรมันดูสว่างเหลือเกิน
ทำไมต้องร้ายใส่น้องเต่าล่ะ
เออไม่ดูไม่ชอบคนเลย
คือแค่น้องเต่าเขาขาวกับพี่หล่อกับพี่โอโม่กับพี่ดีกว่าพี่ทุกอย่างแค่นี้พี่ต้องอิจฉา
ไม่เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน ถ้าพี่จะเกลียดคนที่ขาวกว่าพี่เนี่ยพี่เกลียดได้เกือบครึ่งโลกเลยนะ <laughs> นอกจากนอกจากนอกจากจะมีแบบโซนโซนแอฟริกาใต้ที่พี่ไม่เกลียดแค่นั้นเอง
เออเหรอ เออเหรอ เออเออ
เออไปดูดีกว่าเออเต๋าว่ายังไงบ้างนะครับไปดู teaser กันอย่าทำให้รักครับ
ผมก็งี้แหละ ไม่สนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไง เพื่อนน่ะเหรอ เราก็มีอยู่ห้าคนเนี่ย คนแรก ไอ้หมาก เห็นนิ่งๆเรียบร้อยอย่างเงี้ย ไอ้เนี่ยคนเดียวที่ผมไว้ใจอยู่ด้วยตลอดเลยนะ ไอ้เจ้าเนี่ย แบงค์ ง่ายๆ อะไรก็ได้ เพื่อนกันไม่ต้องพูดเยอะ อ๋อผมเรียกตาว่าแบงค์เวอร์ชั่นผู้หญิงแหละ <laughs> สวยคุยง่ายไม่จุกจิก แล้วก็ทอย ห้าวซ่าเกินตัว ดุเป็นที่หนึ่งเลยแหละ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่ ที่ผมแอบรู้สึกว่าทอยอ่ะ เขาน่ารักขึ้นเรื่อยๆ ว่าแต่เธอ จะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ
อย่าทำให้ฉันรักถ้าเธอไม่รัก ฉันกลัวแต่ใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใคร แต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ
โอ้ยอยากดูแล้วอ่ะ
ผมมีเพื่อนอยู่ห้าคนครับ
ค่ะ
ตอนนี้เสียชีวิตไปสอง <laughs> นะครับอีกคนหนึ่งติดคุก
อีกคนนึงเลิกคบ
<laughs> ใช่ครับอีกอีกอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งฆ่าฆ่าอีกคนหนึ่งเลยติดคุกนะครับอ้าวอย่าลืมนะครับอย่าใครถ้าเกิดใครอยากดูว่าเรื่องราวใน
<laughs> เหรอเหรอ
เอ็ม วี ของเต๋าเนี่ยห้าคนนี้เขาจะมาแบบอ่ามา
จุลมุนจุลเก
เออมีเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นอ๋อนะครับบอกใบ้ให้ว่า
เออ
ไม่บอกดีกว่า
บอกพี่ไม่รู้
บอกแล้วไม่พี่รู้
ทำไมพี่รู้ว่าพี่พูดกลับเหรอ
เปล่าเราเคยมีเบื้องเราไปสัมภาษณ์ตอนเราไปเก็บภาพมาไง
อ๋ออ๋อ
ของในกองเนี้ย อย่าดูถูก Small Talk นะครับ
อ๋อ
Small Talk รู้หมดเลยนะครับไอ้ยา
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
เอ็ม วี ตัวไหนที่ถ่ายในประเทศไทยเนี่ย
ยกเว้นประโยคคำถามแล้วก็ตกสำรวจเพราะตกสำรวจไม่ถ่ายในประเทศไทย
ใช่ตอน แต่เออใช่ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นปะ
ชีชีโอ้โหดีใจให้คะแนนตัวเองด้วยนะครับก็รอติดตามแล้วกันวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับอ่าในรายการสยามเด็กเล่นนะครับ
อีกแล้วทำไมต้องสยามเด็กเล่นอีกแล้ว
ก็เขามาก่อนเราอะ
โห
โหอะไรล่ะโหโหคือคือเหมือนเหมือนกันได้แบบได้ดูสดๆแล้วเดี๋ยวก็มาอยู่ในช่วงเราก็เราก็จะแบบพูดคุยต่อเรื่องของเต๋าเราอาจจะมีมากกว่า เอ็มวี
เรามีมากกว่าอยู่แล้วเพราะเรามีเบื้องหลงเบื้องหลังมีการสัมภาษณ์ไง
ไง ใช่เรามีเบื้องหลงด้วย
เบื้องหลง
เบื้องหลงเนี่ยงงมากเลยเอออยู่ตรงไหนนะอะไรอย่างนี้
หมดยก
เออนะครับก็รอติดตามกันละกันนะครับวันที่หนึ่งเมษายนวัน
ค่ะ
April Fool Day นะครับ
โอ้โห ฟังทำไมเนี่ย
ก็ไม่รู้เลยเฮ้ยโกหกหรือเปล่า
แล้วคนก็จะเออโกหกหรือเปล่าวันที่หนึ่งจะได้ดูจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่วันนี้เราพูดไม่โกหก
อ๋อถ้าพูดที่หนึ่งจะโกหกอย่างนี้อะไรก็ตามที่เต๋าพูดในวันที่หนึ่งวันนั้นก็โกหกกันดี
ใช่ ว้ายเออรอติดตามดูแล้วกันนะฮะมา